วันนี้ Pick a Card นะคะกับคำถามในเรื่องของความรักนะคะ คนที่คุณแอบชอบนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะ โอเค มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม ชุดนะคะ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สามนะคะ คุณตั้งจิตสมาธิดีๆนะคะ คนที่คุณแอบชอบเขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ กรณีคุณเลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนั้นคิดอย่างไร โอ้ เขาต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากเลยนะคะ เขาเป็นคนที่หนึ่งนะคะ ทำงานก็เก่ง สอง จิตใจดีนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าอารมณ์ของเขาอะค่ะ เขาจะไม่ค่อยกล้าเปิดเผยอารมณ์ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณไว้นะคะ เหมือนกับว่าเขาแอบซ่อนมันไว้อยู่ในใจเลยอะ มันไม่กล้าแสดงออก คุณชอบแอบชอบเขา เขาก็ไม่กล้าแสดงออกมาให้รู้แบบนั้นเลยนะคะ อืม ทำยังไงดีเนาะ เขาจริงๆคุณต้องไฟเตอร์สู้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าคนที่คุณมองอยู่เนี่ย เขาก็รู้สึกว่าคุณไกลเกินเอื้อมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปใกล้ๆเขาหน่อยนึงนะคะ เขาเป็นคนดีมากเลยนะคะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์สักหน่อยนะคะ เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอะไรแบบนั้นนะ อ่ะ ส่วนคนที่เลือกชุดที่สองนะคะ คนที่คนแอบชอบเขาคิดยังไงกับเรานะคะ เขาเป็นคนยังไง โอ้โห คนนี้เขาเป็นคนดุมากเลยนะคะ เขาเป็นคนดุนะ แล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนนะคะ แต่ว่าเขาคิดอย่างไรกับเราใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีอดีตความรักที่มันเจ็บปวดนะคะ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาหาคุณนะ เขาเหมือนเขากลัวอดีตมาทำร้ายทำร้ายตัวเขาอะไรแบบนี้นะคะ เออ จริงๆแล้ว คุณเชื่อในเซนส์ของคุณนะคะ เชื่อในเซนส์ของคุณได้นะคะ อืม คนนี้เนี่ย มันต้องพูดยังไงดีล่ะ ต้องบอกว่า เออ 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 มันสองจิตสองใจอ่ะ เขาก็เด็ดขาด แต่เขากลับกลัวในเรื่องของความรักอะไรเงี้ย เหมือนเขาออกไปทางแนวแบบว่า อยากจะ อยากจะเดินจากคุณไปดีกว่านะ แต่ก็นิดๆอ่ะ เนี่ยก็เสียดายคุณประมาณแบบนี้นะ มันก็ <laughs> ยากตรงนี้แหละ เอาเป็นว่า คุณปล่อยเขาไปหรือว่าคุณไปหาใหม่ดีกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองนะคะ มาดูไพ่ชุดที่สามนะคะ ไพ่ชุดที่สามเนี่ยต้องบอกว่าคนนี้นะคะโอ้โหเขาเป็นคนแบบว่าถ้าเวลาเขาจะทำอะไรนะคะ เขาเป็นคนเก่งมากเลยนะ เป็นคนที่เป็นสายนักธุรกิจหรือว่าเป็นหัวการค้าที่เก่งมากนะคะ เวลาจะทำอะไรเขาตั้งใจทำจริงนะคะ แล้ว เขาคิดยังไงกับคุณใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าเขาอะชอบคุณนะ เขาชอบคุณนะ เออ เขาชอบคุณนะ คุณแสดงออกไปได้เลยนะคะ แล้วคนเนี้ยดูแลชีวิตคุณได้อย่างดีเลยนะ รู้เปล่า ลองดูค่ะ